覚えるのさ。覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も
เอาเลยครับก็เอาเลยครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับก็อยู่กับผมช่องเอเจเลสเวนเองครับ อ่า นี่ผมจะมาทำอะไรเหรอครับ ผมก็ จะมาสอนเอาปืนนี้ครับ นี่ครับ นี่ปืนนี้ครับ แล้วก็ปืนนี้ครับ เนี่ยอันเนี้ย ปืนนี้ครับ ปืนเทพครับในเกม HEADSHOT นะครับ อ่ะก็มันจะมีถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงไปถึง ยี่วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเลยนะครับ อ่า เป็นไงไปชมกันเลยรอแป๊บนะครับ ขอตัดก่อน เอาเลยครับ ก็มากันอีกแล้วครับ ก็มันจะเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณแตะรับตรงนี้ครับ แตะรับอะตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย อ่า คุณก็จะได้ปืนนี้ครับ เนี่ยปืนนี้ เห็นไหมครับ ถ้าคุณอยากได้เพชรแล้วก็ก็ กดโกครับ แล้วก็กดส่งไปเลยครับ แต่ผมส่งแล้ว กดตรงนี้ครบรอบไหมครับ ถ้าใครอยากได้ปืนนี้ครับ ปืนเนี้ย กดครับ นี่ใช่ไหมครับ เออลืมบอกไปคุณต้องมีเฟซด้วยนะครับ เนี่ยก็กดแชร์ตรงนี้ครับ แต่ผมไม่กดนะครับ ผมกดแล้ว คุณก็จะได้ปืนมานะครับ อ่า ก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ ลองเอาไปทำดูนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับละบ๊ายบาย